สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ สิบห้า เดือนหก ปีหกแปดนะครับผม เมื่อวานนี้ก็ไม่มาเลยทุกคนเด่นก็ไม่มา เมื่อวานนี้ผมให้เจ็ดกับห้านะ ไม่มาเลย ไม่เข้าเลยจ้ะทุกคน ขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับสำหรับฮานอย เมื่อก่อนยังเข้าสามนอยอยู่เลย เมื่อวานนี้ก็หลุดหมดเลย วันนี้ผมก็จะใช้แบบ ทีละนอยเลยนะอ่ะวันนี้คำนวณทีละนอยเลย ไม่ให้เด่นเหมือนกันละ มาลองดูมาทีละนอยเลย ฮานอยกาซาดนี่ก็ ยากเหลือเกินเนาะ วันนี้วันนี้ได้ศูนย์กับเก้านะครับศูนย์กับเก้าเนาะก็จะมีศูนย์แปด นี่แหละศูนย์แปดตัวเดิมนี่แหละศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ เก้าแปดเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสี่กันนะครับศูนย์หก เก้าหก ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์สาม นะเอาศูนย์นะครับก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็เก้าแปดนะครับสำหรับ ฮานอยแรกนะครับฮานอยกาซานะจบไปแล้วครับผมต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ศูนย์ กับ เก้านะครับผม ศูนย์กับเก้านะครับก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์เจ็ด เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ กันนะครับ ศูนย์หก เก้าหก ศูนย์ห้า ศูนย์แปด เอาศูนย์นะครับ ศูนย์แน่นอนก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด แล้วก็เก้าสอง เก้าสองนี่ออกไปแล้ว เมื่อวานนี้ออกเก้าสองกับอะไร เก้าสองกับสามแปดเราเอาเก้าสามมา ไม่แน่อาจจะมาตัวเดิมก็ได้นะฮะฮานอยวันนี้ ฮานอยนะครับพิเศษก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอยปกติ คำนวณทีละหน่อยดูนอนลองดู เจ็ดมาทุกคนเจ็ดกับหกนะก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม หกหนึ่งหกสองแล้วก็หกสามนะครับ กันนะครับเจ็ดเก้า หกเก้าเจ็ดสี่ หกสี่ เอาเอาหกแปดดีกว่านะ เอาเจ็ดนะครับก็จะมีเจ็ดหนึ่ง ตัวนี้นะครับก็จะมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแล้วก็หกสอง แนวทางหวยฮานอยปกติก็จบไปแล้วหกกับเจ็ด คำนวณทีละนอย ต่อไปนะครับก็จะเป็น วี ไอ พี อ่ะเจ็ดกับเก้านะครับก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็เก้าสี่กันนะครับเจ็ดหกเก้าหก เจ็ดห้านะครับผมแล้วก็เจ็ดสาม เอาเจ็ดนะครับก็จะมีเจ็ดหนึ่ง ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็เก้าศูนย์นะครับผม หวยฮานอยนะครับผมนะสูตรแยกนอยก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวเลขสามตัวเลขวันนี้ สามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลขเจ็ด เลขเจ็ดเลขเก้าแล้วก็เลขศูนย์นะครับผมนะ เจ็ดเก้าศูนย์นะพี่ๆเอา ตัวเด่นมาจับคู่กับเลขเจ็ดเลขเก้าเลขศูนย์ได้เลยนะ สำหรับแนวทางนะครับจบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ